นี่ถือว่าเป็นข่าวดี ของคนไทยที่เป็นหนี้เลยทีเดียวนะท่านผู้ชมครับต้องบอกงี้นะครับท่านผู้ชมครับหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็คือเงินที่สถาบันการเงินเนี่ยให้กู้ยืมกับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้บ้าน ซื้อรถบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล นี่คือหนี้ครัวเรือนแต่หนี้ครัวเรือนเนี่ยเขาจะไม่รวมหนี้นอกระบบนะพูดง่ายว่าต้องเป็นหนี้ที่ตรวจสอบที่มาได้มีสถาบันการเงินเป็นคนออกให้นี่คือคำจำกัดความของหนี้ครัวเรือนที่ผ่านมาของประเทศไทยมันมีตัวเลขเพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีนั้นมีอะไรครับเขาบอกมีน้ำท่วมใหญ่โอ้โหไล่มาเอาอยู่เอาอยู่แหละท่านผู้ชมสุดท้ายเอาไม่อยู่อ่ะโอ้โหท่วมไปครึ่งประเทศ เพราะฉะนั้นก็มีประชาชนบางส่วนต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะเพื่อมาซ่อมแซมบ้านเรือนเดี๋ยวนี้ครับมีมือถือนี่แหละกู้ผ่านแอปเลยกู้ผ่านแอปเลยฮะท่านผู้ชมแค่ถ่ายบัตรประชาชนแค่นั้นเองจบหลักฐานมีแค่บัตรประชาชนตัวจริง เพราะข้อมูลมันอยู่ในระบบหมดแล้วเห็นไหมครับยิ่งเข้าถึงบริการทางการเงินที่ง่าย กู้ง่าย ก็เป็นหนี้ง่ายเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับ รถยนต์คันแรกนี่คือสุดยอดโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ้โหท่านผู้ชมช่วงนั้น ใครก็อยากจะมีรถคันแรกเพราะคืนภาษีหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยเขาบอกว่าข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยมีคนซื้อรถคันแรกล้านกว่าคันประมาณล้านสองแสนคันเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นหนี้ครัวเรือนก้อนใหญ่เลยล้านกว่าคันท่านผู้ชมล้านกว่าคนนะท่านผู้ชมคิดดูกู้ซื้อเก็งกำไรไปซื้ออสังหาริมทรัพย์คอนโดที่ดินโดยเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆที่ดูแล้วจะมีมูลค่าเพิ่มสูงทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดหนี้ครัวเรือนและวัตถุนิยมบางคนเปลี่ยนมือถือทุกปีโดยเฉพาะยี่ห้อดังๆนะครับเขาก็ออกใหม่ทุกปีก็เปลี่ยนทุกปีและบางรุ่นโอ้โหสี่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับก็เลยทำให้กลายเป็นหนี้นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญนะครับเขาบอกว่าโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลกระทบต่อหนี้ครัวเรือนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะว่า เมื่อโควิด สิบเก้า ส่งผลต่ออุตสาหกรรมต่างๆเขาก็มีการปรับโครงสร้างหนี้ พักชำระหนี้ของธุรกิจของอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นมันมีมวลหนี้ที่ถึงเวลาต้องผ่อนต้องใช้ต้องจ่ายแล้ว แต่พักไปก่อนนะฮะ ปรับโครงสร้างไปก่อนเพราะฉะนั้นมวลหนี้เหล่านี้ก็ยังคงอยู่เพราะมันยืดระยะเวลาไปนอกจากนี้ยังมีการกู้ยืมเพื่อเสริมสภาพคล่องอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบรายได้ลดลงรายจ่ายเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องไปกู้มาเพื่อมาต่อลมหายใจให้กับธุรกิจและโปรโมชั่นจูงใจช่วงนี้จริงๆแล้วก็คือสถาบันการเงินส่วนใหญ่ก็เห็นใจ ก็จะมีการปรับรายละเอียดเงื่อนไขของการกู้ระยะเวลาผ่อนนานขึ้น ดอกเบี้ยไม่ได้สูงขึ้นต่ำลงคงเดิมมันก็เป็นโปรโมชั่นจูงใจนะครับ ตอนนี้มีโครงการนะฮะซอฟท์โลนดอกเบี้ยต่ำอะไรต่างๆก็ไปกู้เพิ่มมากขึ้นก็เลยส่งผลให้ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนี้ครัวเรือนของเราก็เพิ่มสูงขึ้น เพราะสถาบันการเงินก็ปล่อยกู้มากขึ้นด้วยเขาบอกปัจจุบันเนี่ยหนี้ครัวเรือนมีอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านล้านบาทล้านสองตัว สิบสี่ ล้านล้านบาทนะท่านผู้ชมคิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จี ดี พี ก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศเอาเข้าใจแบบง่ายๆสุดๆเลยก็คือว่าคนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะมาทำงานได้เงินเดือนค้าขายได้กำไรได้เงินต่างๆเอารายได้ของทุกคนมารวมกันแล้วในประเทศเนี่ยนี่คือ จี ดี พี ผลิตภัณฑ์มวลรวม สมมุติว่าเรามีรายได้รวมกันทั้งประเทศหนึ่งร้อยบาท มีเงินหนึ่งร้อยบาทแต่ข้างหนึ่งเราเป็นหนี้แปดสิบเก้าบาท แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าหนี้เยอะ นี่จึงเป็นปัญหาครับเรื่องของหนี้ครัวเรือน อย่างที่เขาบอกครับว่าการไม่มีหนี้นั้นเป็นลาภอันประเสริฐนะภาครัฐก็เลยประกาศนี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือนก่อนซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมาก นะครับและแก้แบบหลายมิติเลย มิติแรกก่อนแก้ปัญหาหนี้กยศทำไมต้องให้ความสำคัญกับเรื่องแก้ไขปัญหาหนี้กยศ ผมนำเสนอข้อมูลมาหลายครั้งแล้วท่านผู้ชมครับณจนถึงปัจจุบัน มีประชาชนคนไทยในกู้หนี้กยศไปแล้วประมาณหกล้านสองแสนคนในหกล้านสองแสนคนเนี่ยนะฮะชำระครบแล้วบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ณปัจจุบันเนี่ยมีคนไทยที่ต้องผ่อนกยศเนี่ยอยู่ประมาณสามล้านห้าแสนคนต่อมาคือการไกล่เกลี่ยและปรับโครงสร้างหนี้นั้นคือวาระของประเทศเลยก็อย่างที่บอกตรงนี้สำคัญแก้ปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์อย่างที่บอกครับหนี้ครัวเรือนก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลในการที่จะไปเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์เห็นไหมฮะเวลาที่ไปตามโชว์รูมต่างๆไม่ต้องดาวเลยท่านผู้ชมศูนย์บาทเนี่ยแต่หารู้ไหมว่าโอ้โหดอกเบี้ยนี่สุดๆแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการ ข้าราชการนี่มีอยู่ประมาณสี่ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับแต่เขาจะเน้นหนักนะครูกับตำรวจจริงๆฐานเงินเดือนก็เท่ากันนะ <laughs> ครับแต่ว่าบอกเน้นครูกับตำรวจนี่หนี้สินเยอะจริงๆเพราะจำนวนประชากรเขาเยอะด้วยจำนวนข้าราชการครูกับข้าราชการตำรวจออกมาตรการคุ้มครองสิทธิ์ลูกหนี้นี่ภาครัฐก็ทยอยมาละ ที่เด่นจะชัดก็คือดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยท่านผู้ชมเดิมเนี่ยร้อยเจ็ดจุดห้าก็ปรับเหลือร้อยละห้าอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ก็พยายามที่จะให้ลูกหนี้เนี่ย ไม่เสียผลประโยชน์นะครับ แก้ไขปัญหาหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลบางคนท่านผู้ชมนะครับบัตรเครดิตคือเป็นคนเครดิตดีมีบัตรเครดิตห้าใบหกใบแต่ปรากฏว่าเป็นไงแต่ละเดือน ใบเสร็จมานี่ก็โอ้โหแทบจะลมจับเขาบอกในการแก้ไขปัญหาตอนนี้ก็จะมีคลินิกแก้หนี้อย่างนี้ท่านผู้ชมก็จะรวบรวมเอาหนี้ต่างๆเนี่ยมารวบรวมกันแล้วกลายเป็นนะครับสินเชื่อระยะยาวดอกเบี้ยต่ำปกติสินเชื่อเนี่ยถ้ายิ่งผ่อนหลายปีดอกเบี้ยก็ยิ่งเยอะนะแต่นี้เขาบอกสินเชื่อระยะยาวดอกเบี้ยต่ำรวมกันให้เรียบร้อยเจอหลายใบปวดหัวเอาเป็นก้อนเดียวแถมผ่อนระยะยาวแล้วก็ดอกเบี้ยไม่สูงมากว่างั้นเถอะนี่ตอนนี้มีนะคลินิกแก้หนี้ ใครที่มีหนี้เยอะๆหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนี่ก็ลองเข้าไป search ข้อมูลให้ประชาชนและ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินทุนเดี๋ยวเพราะ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาร้องขอมานานแล้วเรื่อง soft loan ตอนนี้ภาครัฐก็มีอยู่ soft loan ก็คือนะครับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำและปรับปรุงขั้นตอนและกระบวนการยุติธรรมที่เอื้อนะต่อการตัดสินคดีเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยให้ได้ง่ายขึ้นก็คือกระทรวงยุติธรรมเขาก็จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่หนึ่งที่ไบเทคบางนา ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์คนที่จะไปไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนรอบนี้ก็คือนี่แหละครับหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อรถจักรยานยนต์หนี้กยศก็ไปไกล่เกลี่ยหนี้รอบนี้ได้ เนี่ยฮะกยศก็ได้ สามล้านกว่าคนอ่ะแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้มีคนที่กำลังจะถูกดำเนินคดีกยศ ที่ค้างชำระเนี่ยประมาณล้านกว่าคนเนี่ยรถยนต์รถจักรยานยนต์บัตรเครดิตสินเชื่ออะไรต่างๆบัตรเงินสดได้หมดเลยแต่ต้องลงทะเบียนเข้าร่วมงานก่อนก็ไป search มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่หนึ่งจะมีเว็บไซต์มี คิว อาร์ Code เข้าไปเพื่อเลือกวันว่าจะไปวันไหนยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกท่านเป็นคนที่จะมาไกล่เกลี่ยก่อนที่จะฟ้องร้องหรือเปล่าหรือถูกดำเนินคดีแล้วมีให้เลือกด้วย และให้เลือกด้วยว่าคู่กรณีท่านคือธนาคารอะไรท่านสถาบันการเงินอะไรมีเลือกหมดเลยโหง่ายมาก สมมุติว่าคุณถูกธนาคารแห่งหนึ่งนะฟ้องร้องดำเนินคดีแล้วนะก็เลือกเลยว่าเงื่อนไขถูกฟ้องร้องแล้วกับธนาคารนี้นัดเจอกันวันไหนยี่สิบห้า ยี่สิบหกได้หมดเลยมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่หนึ่งและหลังจากนี้เขาก็จะทยอยไปจัดทั่วทุกภาคเลยนี่ของกระทรวงยุติธรรมเป็นโครงการที่ดีมากเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเพราะอะไรครับ เพราะปีนี้ฮะเป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือน อย่างเป็นระบบทุกมิติเลย เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนโอ้โห